Good morning everyone สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะคะอ่ามาเรียนกับ Kruthian นะคะใน English by Kruthian นะคะ วันนี้นะเด็กๆเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ที่ Kruthian แจกไปนะ เป็นเล่มนี้นะคะ เล่มแบบฝึกหัดนะ อ่านตรงนี้นะ แบบฝึกหัดเล่มแบบฝึกหัดจะหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็เล่มนะคะ หนังสือเรียนเนี่ยหนังสือเรียนจะหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เตรียมเล่มนี้ขึ้นมานะ เล่มนี้จะเป็นเล่มใหม่นะคะ แต่ในเล่มหนังสือเรียนเนี่ยอาจจะเป็นหนังสือที่พี่ๆเขานะคะอ่าเป็นหนังสือเก่าของพี่ๆนะคะ บางคนก็อาจจะได้เล่มใหม่ไปนะคะ โอเค เตรียมหนังสือเล่มนี้มาแล้วทีนี้พอเด็กๆนะคะ เปิดมาหน้านี้นะคะ เด็กๆจะเจอใบนี้ใช่ไหม ใบนี้คือ list รายการนะคะ ที่ Kruthian list ไว้ให้ว่าต้องทำอะไรบ้างนะ มาดูก่อนลำดับที่หนึ่งนะคะ วันนี้เราจะพูดถึงลำดับที่หนึ่งถึงห้ากันนะคะ แบบฝึกหัดที่หนึ่งถึงห้านะ อ่ะ ก่อนอื่นลำดับที่ หนึ่ง เปิดไปที่หน้า สอง ข้อที่หนึ่งนะคะ หน้า สอง ข้อที่หนึ่งอ่ะหน้าที่ สอง ข้อที่หนึ่งอ่ะเด็กๆก็ดูมุมด้านนี้นะ หน้าคือมุมด้านนี้นะคะ หน้าที่ สอง ข้อที่ หนึ่ง อันนี้ง่ายๆเลย Trace the picture then say the word นะคะอ่าเรามาดูนะคะ เราล่างตามเนี่ย ตามรอยปะเขียนตามรอยปะอ่ะแล้วเรามาพูดประโยคกันพูดคำศัพท์กันนะคะ คนนี้นะคะเด็กๆก็วาดตามรอยปะได้เลยนะ คนนี้เขาบอกว่า hello I'm Tommy นะ am คำนี้คือมาจาก I am นะคะ เราก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ เคยได้ยินมาบ้างนะ Hello I'm Tommy อ่าสวัสดี ฉันคือทอมมี่ใช่ไหมจำหน้าคนนี้ด้วยนะ ทอมมี่นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าสีทอมมี่เนี่ยต้องระบายสีอะไรนะคะ Hello I'm Jenny อ่า Hello I'm Jenny สวัสดีฉันคือเจนนี่นะ คนนี้เขาบอกว่า Hello I'm Bobby สวัสดีฉันคือ Bobby Hello I'm Jimmy สวัสดีฉันคือจิมมี่นะคะ ทีนี้หน้าตาของทอมมี่ เจนนี่ บ๊อบบี้เป็นยังไงนะ เอาหนังสือเรียนนี่หยิบขึ้นมา เด็กๆเห็นไหม ในหน้าปกไหมคะ อ่า ในหน้าปกนี้นะคะ เป็นเนี่ยหน้าตาเขาแบบนี้เลยนะคะ คนนี้คนใส่แว่น คนนี้ก็คือคนนี้ เด็กๆก็เทียบกันได้เลยนะคะ แต่คนนี้ยังไม่เจอใช่ไหมอ่า เด็กๆเปิดมาบท starter นะคะ บทแรก เด็กๆจะเจอเพื่อนๆนะทั้งเล่มเลยนะคะ เพื่อนๆจะอยู่กับเราทั้งเล่มเลยนะคะ เด็กก็มาเทียบดูคนนี้อ่ะคนไหนหน้าตายังไงนะคะ เด็กๆก็วาดอ่ะเขาเรียกว่าอะไร ลากเส้นตามรอยปะนะคะ แล้วก็ระบายสีแค่นั้นเองนะคะ ข้อนี้นะแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ ทีนี้เด็กๆก็มาดู list รายการต่อไป ข้อที่สอง หน้าสี่ข้อที่หนึ่งอ่ะเปิดไปที่หน้าที่สี่ข้อที่หนึ่ง หน้าที่สี่ข้อที่หนึ่งคือหน้านี้ หน้าที่สี่นะคะ ข้อที่ หนึ่งเขาบอกว่า trace the words and the picture then say the words นะคะ เด็กๆให้ลากเส้น ตามนะคะ คำศัพท์และรูปภาพนะ อันนี้คำศัพท์นี่คือเด็กๆเขียน ทับไปเลยนะลูก เขียนทับไปเลยนะคะ เด็กๆก็ใช้ไม้บรรทัดนะลากตามเส้นนี้ได้เลยนะคะ แล้วเด็กๆก็เขียนตามรอยที่เขาเขียนไว้นะคะ เรามาอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกัน คำนี้คือ cupboard นะคะ cupboard นะคะ เด็กๆเห็นไหมว่าเป็นตู้นะคะ ตู้นี้นะคะอาจจะเป็นตู้หนังสือตู้ใส่ของนะคะ cupboard นะคะ C U P B O A R D นะคะ cupboard นะคะ คือตู้นะคะ อ่า ต่อไป pencil case นะคะ เห็นไหม pencil นะคะ pencil เด็กๆก็รู้อยู่แล้วโอ้ย pencil คือดินสอนะคะ แต่ว่า pencil case นี่ก็คือกล่องดินสอนะคะ อ่ะกล่องดินสอนะ เด็กๆก็ลากไปตามรอยปะเลย แล้วก็เขียนทับนะคะ P E N C I L C A S E pencil case นะคะ คือกล่องดินสอนะ ต่อไปคำนี้คำว่า scissors scissors นะคะคำนี้คือกรรไกรนะคะ S C I S S O R S นะคะจำไว้ scissor ต้องเติม s ตลอดไม่ได้มี สอง อันนะคะ ไม่ได้มี สอง มีกรรไกรสองอันแต่เด็กๆสังเกตนะคะเนี่ย scissor นะคะ เป็น สอง ชิ้นแบบนี้นะคะ scissor เขาต้องเติม s ตลอดเลยนะคะ ก็คือกรรไกรต่อไป school bag school bag คือกระเป๋ากระเป๋านักเรียนนะคะ school คือนักเอ่อคือโรงเรียนใช่ไหม แต่ว่า school bag นะคะ พอรวมกันแล้วคือกระเป๋านักเรียนนะคะ S C H O O L B A G school bag นะคะ ก็คือกระเป๋านักเรียนคำสุดท้ายคำว่า crayon crayon นะคะ คือสีเทียน C R A Y O N crayon คือสีเทียนนะ หน้านี้เด็กๆวาดตามรอยปะแล้วก็เขียนทับนะคะคำศัพท์นะคะ แล้วก็ฝึกออกเสียงนะ ระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเขาบอกว่า อ่ะ ลำดับที่ สาม หน้าที่ ห้า ข้อที่ สอง หน้าที่ ห้า ข้อที่ สอง คือหน้าถัดไปใช่ไหมหน้าที่ ห้า ดูตรงนี้นะ เลข หน้าที่ ห้า ข้อที่ สอง draw the lines to map the picture นะคะ อ่ะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยโยงอันเนี้ยจับคู่นะคะ จับคู่ภาพสิ ดูอันนี้น่าจะง่ายนะ ดูชิ้นส่วนนะคะ ชิ้นส่วนต่างๆ แล้วก็โยงเส้นจับคู่ดูจากที่เขานะคะ เฉลยมาให้เรานะ อ่ะ ชิ้นส่วนนี้ระดับเราแล้วป สอง นะคะ ไม่ยากเลย ก็โยงจับคู่ไปเลย แน่นอนต้องเป็นตัวนี้ อ่ะ ชิ้นส่วนนี้ เห็นอยู่แล้วเด็กๆ โยงไปไหนคะ อ่ะ โยงไปไหน นี่ไง เห็นไหมเขียวๆแบบนี้กล่องดินสอชิ้นส่วนกล่องดินสอแน่นอน อ่ะ ตัวนี้ ไม่ยากเลย หน้านี้ Kruthian ว่าเด็กๆทำได้สบายมากนะคะ โยงเส้นจับคู่ได้เลยนะ จากที่เราเรียนมาจากหน้าเมื่อกี้นี้นะคะ ทีนี้ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ สี่ หน้า หก ข้อที่ สาม นะ ไปดูกันที่หน้าที่ หก นะคะ ข้อที่ อ่ะ หน้าที่ หก หน้านี้ หน้าที่ หก ข้อที่ สาม draw the picture เขาบอกว่าวาดภาพสิ วาดภาพอะไร อ่า วาดภาพตามคำสั่งด้านล่างนี้นะคะ คำสั่งนี้ คุ้นไหม คุ้นคำศัพท์ไหมเอ่ย อ่ะ คุ้นแน่นอนนะคะ ถ้าเด็กๆนะคะ อยากดูนะคะ อ่ะ เอาหนังสือ หยิบหนังสือขึ้นมา Kruthian บอกว่าสามารถดูหนังสือประกอบได้ unit ที่หนึ่ง อยู่นี่จ้า อ่ะ คำศัพท์นะ คำศัพท์มีมากกว่าที่เราทำแบบที่สองเมื่อกี้นี้ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนคำศัพท์ กันก่อน คำแรกนะคะ eraser eraser คำนี้ก้อนนี้คือยางลบนะลูก eraser นะคะ คือยางลบสะกดไปพร้อมๆกัน E R A S E R eraser นะคะ คือยางลบ อ่ะ ต่อไปคำนี้อ่านไปแล้ว cupboard cupboard ก็คือตู้นะคะ คือชั้นนะคะ ใส่หนังสือหรือตู้ใส่ของนะคะ อ่ะ ต่อไปคำนี้ pencil case นะคะ pencil case อันนี้คำนี้พูดไปแล้ว กล่องดินสอใช่ไหมคำนี้ crayon ก็พูดไปแล้วคือสีเทียน คำนี้ scissors อ่ะ อธิบายไปแล้วคือกรรไกรคำนี้ก็คือ school bag กระเป๋านักเรียนที่ไม่มีในแบบฝึกหัดที่สองเมื่อกี้คือ eraser นะ คือยางลบนะคะ อ่ะ เด็กๆก็สามารถมาดูคำศัพท์ในหนังสือเรียนก็ได้นะคะ หรือเราจะหาดูในแบบฝึกหัดก็ได้ ทีนี้มาดูหน้านี้ต่อ เขาบอกว่า อ่ะ เด็กๆดูเลยแต่ละข้อจะมีตัวนี้ตัว A ตัวเดียวนี้ ดูเลยนะคะ มีตัว A คำนี้คือ article นะคะอ่า article ก็คือคำนำหน้าอ่ะอะอะเนี่ย a dog a cat ที่เราเคยอ่านนะคือ Kruthian เคยบอกแล้วว่าถ้าตัว a ตัวเดียวตัว A ตัวเดียวเนี้ยไปเติมหน้าคำศัพท์เนี่ยแสดงว่ามันต้องมีสิ่งเดียวมีอันเดียวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นที่เขามาเติมเพราะว่าให้วาดแค่อย่างเดียวอ่ะตัวนี้อะอะไรเอ่ย ไปดูเทียบคำศัพท์นะ a school bag นะคะ a school bag a school bag คืออะไรนะคะ a school bag คืออะไรคะลูก อ่า นี่ไงเด็กๆก็มาดูเทียบคำศัพท์นะคะ a school bag คือกระเป๋านักเรียนนะคะ กระเป๋านักเรียนเด็กๆก็วาดไปได้เลย คือ a school bag กระเป๋านักเรียนหนึ่งใบ เด็กก็วาดกระเป๋านักเรียน ตัวนี้ a pencil case คืออะไร คือกล่องดินสอ เด็กๆก็วาดกล่องดินสอหนึ่งอ่าหนึ่งอัน a pair of scissors a pair of scissors นี่คือกรรไกรนะคะ มีอันเดียวนะคะ กรรไกร a scissors คือคำนี้นะลูก ต่อไป a crayon สีเทียนหนึ่งอันอ่ะแล้วสุดท้ายคือ a cupboard นะคะ ก็คือตู้นะคะ หรือชั้นวางหนังสือเนี่ยหนึ่งอันอ่ะหนึ่งอันนะคะ ก็วาดแล้วก็ระบายสีให้เรียบร้อยนะ อ่า ต่อไปนะคะ ต่อไปเขาบอกว่า ข้อที่เท่าไหร่ ต่อไปข้อที่ห้าใช่ไหมคะ อ่าห้าใช่ไหม หน้าที่แปดข้อที่หกนะคะ หน้าที่แปดข้อที่หกอ่าหน้านี้หน้าที่แปดนะ หน้าที่แปดข้อที่หกเขาบอกว่า draw the object in your school bag and write the word ก็คือวาดสิ่งของในกระเป๋านักเรียนของนักเรียนเนี่ยนะคะ แล้วก็เขียนคำศัพท์ เด็กๆเลือกมาได้เลยนะลูก ว่าเด็กๆจะวาดอะไรสิ่งของในกระเป๋าของนักเรียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอ่ะ Kruthian ยกตัวอย่าง เด็กๆจะวาดยางลบก็ได้ กระเป๋านักเรียนก็ได้ หนังสืออ่ะหนังสือก็ได้นะคะ ดินสอก็ได้ หรือว่าอะไรสิ่งที่เราเรียนมาเมื่อกี้ก็ได้นะคะ เลือกมาแค่สี่อย่าง เด็กๆเลือกมาสี่อย่างนะคะ เด็กๆก็วาดตรงนี้แล้วก็เขียนคำศัพท์ตรงนี้นะอ่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะ เด็กอาจจะเอาอ่ะคำว่า book นะนี่เรียนยกตัวอย่างนะเรียนอาจจะวาดไม่สวยนะคะอ่ะหนังสือเด็กๆก็เขียนคำศัพท์ว่า Book นะคะ หนังสือแค่นี้อ่ะแล้วเด็กๆก็วาดให้ครบ สี่ อย่างที่มีในกระเป๋าของนักเรียนนะคะอ่ะโอเค วันนี้ ห้า ใบงานครบไหมเอ่ยอ่ะเดี๋ยวมาไล่ใหม่นะ ห้า ใบงานนะคะอ่ะใบงานที่ หนึ่ง ใช่ไหมคือหน้านี้ หนึ่ง อ่ะสองคือตัวนี้ใช่ไหมคะสอง สามคือตัวนี้นะ อันนี้คือ สี่ ใช่ไหมคะ นี่คือใบงานที่ ห้าอ่ะสัปดาห์แรกนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยให้นักเรียนทำแค่ แบบที่แบบฝึกหัดที่หนึ่งถึงห้าแค่นี้นะคะ ง่ายๆ อ่ะโอเค วันนี้นะคะ Kruthian ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ See you again next time. Goodbye.